สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับยังไม่รู้ว่าจะไปเติมที่ไหนนะครับวันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน Golden เติมเกมนั่นเองนะครับทุกคนเติมเกมราคาประหยัดนะครับให้บริการเติมเกมราคาถูกนั่นเองนะฮะแล้วก็สามารถเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับทุกคนสะดวกปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะครับสำหรับร้าน Golden เติมเกมนะครับทุกคนถ้าใครสนใจนะครับก็เพียงแค่แอดไลน์ไปที่ Golden เติมเกมนะครับแนะนำนะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะไม่งั้นจะหาไม่เจอนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจที่จะติดตามโปรโมชั่นนะครับหรือว่าข่าวสารต่างๆของทางร้าน Golden เติมเกมนะครับก็สามารถไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทางร้าน Golden เติมเกมได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG Mobile เช่นเคยนะฮะในคลิปนี้ครับทุกคนเรามาต่อกันที่สโคป4นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีการปรับความไวในส่วนของความไวหมุนกล้องนะครับหรือว่าความไวมุมกล้องนะครับของแต่ละ scope ไปแล้วนะครับจนถึง scope 3นะครับในคลิปนี้ก็เป็นในส่วนของ scope 4นะครับก่อนอื่นนะครับผมขอพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าที่ผมมาแนะนำเนี่ยในส่วนของการตั้งค่าความไวเนี่ยมันเป็นความไวในการหมุนกล้องนะครับทุกคนเป็นความไวมุมกล้องนะคือความไวเมื่อเราขึ้น scope แบบนี้นะครับแล้วก็สัมผัสหน้าจอแบบนี้นะ คือเป็นความไวเมื่อเราวาดนิ้วแบบนี้นะครับซึ่งมันไม่ได้มีผลในการยิงหรือว่ามันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยยิงนิ่งขึ้นนะทุกคนมันเป็นเพียงแค่ความไวในการขึ้น scope วาดนิ้วหาศัตรูนะครับขึ้น scope แล้วก็วาดนิ้วหาศัตรูแบบนี้นะคือเมื่อยิงเนี่ยมันจะต่างหากนะครับมันไม่เกี่ยวกันนะคนละส่วนนะครับไอตัวเมื่อยิงเนี่ยจะทำให้เราคือตัวนี้นะที่จะทำให้เรายิงนิ่งไม่นิ่งคุมปืนได้ไม่ได้นะครับก็คือความไวเมื่อยิงนั่นเองนะครับแต่ความไวตัวเนี้ยคือเป็นความไว ในการขึ้น scope วาดนิ้วหาศัตรูนะครับเพื่อที่จะยิงนั่นเองนะครับแต่ถ้าตัวเนี้ยเราปรับผิดปรับเพี้ยนนะครับหรือปรับไม่ดีนะครับมันก็มีผลในการเล่นของเรานะครับมีผลต่อการเล่นนะครับอาจจะทำให้เราเนี่ยล็อกเป้าศัตรูไม่ได้นะครับหรือว่า วาดนิ้วหาศัตรูไม่ถึงหรืออาจจะวาดนิ้วเลยศัตรูแบบนี้นะครับมันก็มีผลต่อการเล่นนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราควรปรับให้มันลงตัวนะครับคนที่วาดนิ้วค่อนข้างกว้างนะครับวาดนิ้วเยอะๆเนี่ยผมแนะนำให้ปรับต่ำๆนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่วาดนิ้วค่อนข้างที่จะน้อยนะครับไม่ค่อยที่จะขยับนิ้วเท่าไหร่นะครับก็แนะนำให้ปรับสูงๆไว้นะครับก็ลองหาค่าให้กับตัวเองดู ในส่วนของ scope 4นะครับแน่นอนเมื่อ scope มันกว้างขึ้นนะครับแบบนี้นะเมื่อ scope มันเป็น scope ที่ใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่กว่า scope 3เนี่ยมุมกล้องนะครับหรือว่าสิ่งรอบตัวเราเนี่ยมันจะดูแคบลงไปอีกนะครับเราก็ควรที่จะปรับให้มันต่ำลงนะครับ เหมือนที่ scope 3นะครับให้ยึด scope 3เป็นตัวอย่างนะครับอย่าง scope 3เนี่ยเราปรับไว้ที่28ถูกไหมครับ scope 4มันควรจะอยู่ที่25นะครับหรือไม่งั้นก็20นะ ถ้า50 60ขึ้นเนี่ยคือมันไวเกินไปอ่ะทุกคนสำหรับตัวผมนะหรือสำหรับคนอื่นผมไม่แน่ใจว่าต้องค่าประมาณเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมคิดว่ามันไวไปนะทุกคน สำหรับ scope 4ที่อยู่ในความไวที่ประมาณ50 60เนี่ยเห็นไหม คือมันจะไม่สามารถล็อกเป้าได้นะครับบางทีเราวิ่งมาอย่างเงี้ยเจอศัตรูเราจะวาดนิ้วหาศัตรูแบบเนี้ยคือวาดนิดเดียวคือมันไปแล้วอะ scope มันเพี้ยนไปแล้วอะ เราควรที่จะปรับให้มันต่ำๆนะครับประมาณสัก20-30ดูนะทุกคน ถ้า30ไม่ work ก็ลงมาสัก25นะครับประมาณ20-25นะ สำหรับในส่วนของ scope 4นะครับ25 23ก็ได้นะครับประมาณนี้นะ ผมคิดว่ามันจะลงตัวนะครับเห็นไหม มันจะไวไม่มากนะครับทุกคน อันนี้คือผมไม่ได้เปิดไจโรไม่ค่อยถนัดนะครับ เห็นไหม คือมันจะไม่ไวมากนะครับคือของไจโรมันจะต่างหากนะของไจโรเนี่ยจะต้องปรับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขอทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเอาไปทีละขั้นตอนนะในส่วนของความไวเมื่อยิงก็เดี๋ยวทำให้ในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความไวหมุนกล้องธรรมดานะครับเห็นไหมเมื่อเราปรับเพี้ยนปรับผิดนะครับปรับไม่ถูกหรือว่าปรับไวกับปรับช้าเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราแบบล็อกเป้าศัตรูลำบากนะทุกคนมันจะมีผลต่อการเล่นของเรานะครับก็ลองไปหาค่าดูได้นะครับ ผมแนะนำก็ประมาณสัก20-25ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ลองไปวาดนิ้วดูนะครับถ้าใครรู้สึกว่ามันช้าก็เพิ่มขึ้นนะใครรู้สึกว่ามันไวไปก็ลดลงนะครับ ผมคิดว่ามันพอดีนะครับประมาณนี้นะ ไม่ไวมากนะครับแต่ก็รู้สึกแบบ ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่นะครับ ขอลดลงสักประมาณ20แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ คือผมจะถนัดประมาณนี้นะครับคือมันเคยชินแล้วอะเราเคยเล่นประมาณนี้นะครับมันก็เลยจะชินกับความไวประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะไม่ส่ายมากเห็นไหม scope มันจะไม่ส่ายมากนะครับ เราสามารถวาดนิ้วหาตำแหน่งศัตรูได้แบบคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ตามนิ้วเราเลยนะใครอยากให้มันไปตามนิ้วก็ลองปรับหาค่าดูนะครับเนี่ยเห็นไหม1 2 3 4 5ก็ยังถือว่ายังสามารถเลือกตำแหน่งศัตรูได้นะครับก็ลองไปทดสอบดูนะทุกคนลองไปปรับหาค่าดูนะครับเมื่อ scope ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับผมแนะนำให้ปรับต่ำๆไว้นะครับเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้ scope มันส่ายเยอะเกินไปนะครับ มันจะพอดีมือเรานะครับถ้าเราไม่ปรับไว้นะก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่หรือผู้เล่นใหม่ที่ เพิ่งหัดเล่นเกม PUBG Mobile นะครับใครที่รู้แล้วเข้าใจแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แล้วอีกอย่างนะครับทุกคนนอกจากร้าน Golden เติมเกมเนี่ยเขาจะรับเติม UC PUBG Mobile แล้วนะครับเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Free Fire ROV หรือว่า Call of Duty นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ไปที่ Golden เติมเกมนะครับทุกคนสะดวกปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับย้ำนะครับทุกคนอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะไม่งั้นจะหาไม่เจอนะครับ